คุณเคยจินตนาการไหมครับว่ารถที่สามารถรวมความหรูหราความสปอร์ต และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียวจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้ RideOn จะพาทุกคนไปสัมผัสกับ Genesis G79 รถซีดานเรือธงจากค่ายเกาหลีใต้ ที่กำลังสร้างกระแสในตลาดโลก และพร้อมท้าชนแบรนด์หรูจากยุโรปแบบเต็มกำลังนี่คือรถ ที่ไม่ได้มาเพียงเพื่อแข่งขัน แต่มาเพื่อประกาศว่า Genesis สามารถยกระดับมาตรฐานแห่งความหรูหราไปอีกขั้น Genesis G79 ถือเป็นผลงานใหม่ล่าสุด ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามผสมผสานดีไซน์ อันเป็นเอกลักษณ์กับสมรรถนะที่แข็งแกร่ง เรามาเริ่มกันจากภายนอกก่อนเลยครับ เส้นสายของ G79 ถูกออกแบบให้โดดเด่นและแตกต่าง ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ Quad Lamps ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Genesis ไฟทั้งสี่เรียงตัว 2 ชั้นดูเรียบง่าย แต่กลับแฝงด้วยความสง่างามเมื่อจับคู่กับกระจังหน้า Crest Grille ขนาดใหญ่ สร้างภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขามในทุกมุมมองด้านข้างของตัวรถใช้เส้นโค้งที่เรียบหรูสะท้อนถึงความลื่นไหลตามแนวทางการออกแบบ Athletic Elegance ของ Genesis ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ถูกดีไซน์มาอย่างประณีต ช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้กับตัวรถส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแนวนอนคู่ที่ทอดยาวเชื่อมกันให้คอ ความรู้สึกกว้างขวางและมีเสถียรภาพ Genesis G79 ไม่ได้เป็นเพียงซีดานที่ดูดีแต่ยังมีการปรับปรุงด้านแอโรไดนามิก ให้ตัวรถลู่ลม ช่วยลดแรงต้านในความเร็วสูงทำให้ไม่เพียงแต่ประหยัดพลังงานมากขึ้น แต่ยังคงความนิ่งเมื่อวิ่งบนทางด่วนด้วยความเร็วสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้ารถหรูให้ความสำคัญ มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างครับ Genesis G79 เปิดตัวมาพร้อมกับขุมพลัง ที่มีให้เลือกหลากหลายเริ่ม ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน 3.5 ลิตร V6 เทอร์โบคู่ที่ให้แรงม้ามาก พอสำหรับการขับขี่อย่างเร้าใจไปจนถึงรุ่นไฮบริดที่ผสานความแรง และความประหยัดเข้าไว้ด้วยกันการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที เรียกได้ว่าเทียบชั้นกับคู่แข่งจากยุโรปได้อย่างสบายระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลัง และระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้อย่างฉับไว อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบกันสะเทือนแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถปรับตัวตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้โดยสารสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลและความมั่นคงในทุกสภาพการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นถนนเมืองที่ขรุขระหรือการวิ่งทางไกลบนทางหลวงที่ต้องการเสถียรภาพสูง ภายในของ G79 คือจุดที่ Genesis แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ ในรายละเอียดแบบเหนือชั้นเมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะได้สัมผัสกับห้องโดยสารที่ออกแบบในแนว Beauty of White Space ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมเกาหลีใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่น หนังแท้ไม้จริง และอลูมิเนียมขัดเงาแผงคอนโซลถูกจัดเรียงอย่างเรียบง่าย แต่หรูหราหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงผสานเข้ากับหน้าปัดดิจิทัลที่คมชัดแสดงผลได้ทั้งข้อมูลการขับขี่แผนที่นำทาง และระบบความบันเทิงครบครัน เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมา พร้อมระบบนวดและทำความร้อน ระบายอากาศที่นั่งด้านหลังถูกออกแบบ ให้เป็น Executive Lounge มีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมหน้าจอส่วนตัวและระบบควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เพื่อให้ผู้โดยสารสัมผัสถึงความสะดวกสบายสูงสุด Genesis ยังใส่ใจถึงความเงียบภายในห้องโดยสาร ด้วยการเสริมวัสดุดูดซับเสียง และกระจกแบบ Acoustic Glass ทำให้บรรยากาศภายในสงบ และผ่อนคลายแม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูง ด้านเทคโนโลยี G79 มาพร้อมกับระบบผู้ช่วยขับขี่อัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับ ก่อนอื่นผมต้องแจ้งเรื่องหนึ่งครับ ผมไม่พบข้อมูลยืนยันจากแหล่งสาธารณะที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับรถยนต์ชื่อ Genesis G79 โดยเฉพาะไม่ปรากฏในฐานข้อมูลของ Genesis หรือในแหล่งข่าวรถยนต์หลัก จึงอาจเป็นไปได้ว่า G79 ที่คุณหมายถึงอาจจะเป็นชื่อรุ่นที่สับสนกับ G70 G80 หรือชื่อโค้ดรุ่นที่ยังไม่เปิดเผยสู่สาธารณะหรือเป็นโครงการในอนาคต แต่เพื่อให้คุณได้ข้อมูลเสริมที่เป็นประโยชน์ ผมจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตระกูล Genesis ซีดานยุคปัจจุบัน เช่น G70 G80 รุ่นเครื่องยนต์ เทคโนโลยี จุดขาย ตลาด และแนวทางที่อาจจะเป็น G79 รวมถึงวิเคราะห์แนวทางที่รุ่นใหม่อาจเป็นได้ จากนั้นเราสามารถนำไปต่อยอดให้เป็นรีวิวที่สมบูรณ์ของ G79 ได้ครับ ข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับตระกูล Genesis ซีดานรุ่นใกล้เคียง ชื่อรุ่นและสถานะในปัจจุบัน ปัจจุบัน Genesis มีซีดานรุ่นที่เป็นที่รู้จักเช่น G70 Compact Sport Sedan และ G80 ระดับกลางใกล้กับ Segment DE โดยแต่ละรุ่นมีการปรับโฉม และพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง รุ่น G70 ใช้เป็นรุ่นที่เน้นความสปอร์ตความเร็วการขับขี่โต้ตอบและการออกแบบที่เฉียบคม รุ่น G80 มุ่งเน้นไปที่ความหรูหราความสะดวกสบาย และการเป็นซีดานระดับกลางใหญ่ หาก G79 เป็นรุ่นใหม่ ก็อาจเป็นรุ่นระหว่าง G70 กับ G80 หรือเป็นรุ่นสปอร์ตพิเศษ รุ่นพรีเมียมเฉพาะตลาดบางประเทศ ข้อมูลเทคนิค สเปคที่ค้นพบของ G70 ใช้เป็นเทียบเคียง เพื่อให้เห็นภาพคร่าวๆว่า G79 อาจมีลักษณะอย่างไร ผมขอรวบรวมสเปคของ G70 ที่มีข้อมูลเปิดเผย ซึ่งอาจเป็นจุดอ้างอิง ตัวรถมีมิติภายนอก G70 รุ่นล่าสุด ความยาว 184.4 นิ้ว ประมาณ 4,685 มิลลิเมตร ความกว้าง 72.8 นิ้ว ประมาณ 1,850 มิลลิเมตร โดยไม่รวมกระจกมองข้าง ความสูง 55.1 นิ้ว ประมาณ 1,400 มิลลิเมตร ฐานล้อ Wheelbase 111.6 นิ้ว ประมาณ 2,835 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น Ground Clearance ประมาณ 5.1 นิ้ว เครื่องยนต์สมรรถนะ รุ่นพื้นฐาน เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ 2.5 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 300 แรงม้า HP ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด มีตัวเลือกขับเคลื่อนล้อหลัง RWD หรือ AWD ล้อ 4 ล้อ รุ่นสูง รุ่นสปอร์ต เครื่องยนต์ 3.3 ลิตร TWIN Turbo V6 ให้กำลังสูงถึงประมาณ 365 แรงม้า ในการทดสอบ 0-60 ไมล์ชั่วโมง ประมาณ 0 96